สวัสดีค่ะทุกคนครัวบ้านแสบนะคะ วันนี้แสบจะมาชวนทำกล้วยเชื่อมแดงกันค่ะ ก็มาดูส่วนประกอบกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ นี่ค่ะก็จะมีกล้วยนะคะ เอาตามชอบนะ บางคนแบบ ชอบนิ่มมากนิ่มน้อยอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็จะมี แสบจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เกลือแล้วก็มะนาว น้ำปูนใสค่ะ พร้อมแล้วแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยแสบจะปอกกล้วยแล้วก็แช่น้ำปูนใสนะคะ แล้วก็เอาไปต้มให้สุกก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเชื่อมค่ะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวแสบจะ แช่น้ำปูนใสไว้สัก 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ล้างด้วยน้ำสะอาด1น้ำนะคะ ล้างกลิ่นน้ำปูนนะคะ จากนั้นนะคะทุกคนแสบก็จะเอา กล้วยนะคะ ลงไปต้มค่ะ ต้มให้สุกเลยนะคะ กล้วยของเราสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะแสบก็เอามาพักไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแสบจะมาต้มน้ำตาลค่ะ เอาไว้เชื่อมกล้วยกันนะคะ น้ำตาลก็กะๆเอานะคะ บ้านไหนชอบหวานมากหวานน้อยค่ะ แสบใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใส่เกลือตัดรสไปนิดนึงค่ะ น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ แสบจะใส่กล้วยไปค่ะ แล้วแสบก็จะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้น้ำตาลมันงวดกว่านี้นิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ แสบจะเติมน้ำมะนาวไปค่ะ เริ่มงวดแล้วนะคะ จากน้ำเต็มกระทะ <laughs> เกือบเต็มเนาะ กล้วยเชื่อมแดงนะ แต่ไม่แดง <laughs> ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยเชื่อมแดงของเรานะคะ แต่ไม่แดงนะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ วันนี้แสบไม่ได้เคี่ยวกะทินะคะ จริงๆต้องเอากะทิโรยหน้านะ แต่อันนี้เห็นมีวัตถุดิบแสบก็เลยจะทำใส่กล่องไว้ค่ะ กล้วยก็จะหนึบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราแช่น้ำปูน ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยเชื่อมแดงแต่ไม่แดงของเรานะคะ <laughs> ครัวบ้านแสบก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูขอบคุณที่กดไลค์คอมเมนต์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครัวบ้านแสบด้วยค่ะ วันนี้ลาไปกับเรื่องกล้วยๆนะคะ สวัสดีค่ะ